ก็สวัสดีพี่ๆคุณตำรวจด้วย นะวันนี้ผมก็มีข้อสงสัยมาถามแต่ว่าข้อห้ามต่างๆบางข้อเช่นการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บริเวณที่เล่นน้ำสงกรานต์อะไรเงี้ยจริงหรือเปล่าทำไมผมไปสีลมไม่เห็นขายกันเกลื่อนกลาด
ในปัจจุบันสื่อทางเลือกต่างๆ ที่มีการเผยแพร่ไปยังโลกออนไลน์ เช่น ยูทูบ เฟซบุ๊ก นั้นมีการนำเสนอหลายด้าน ทั้งที่มีประโยชน์ต่อสังคมและการทำให้สังคมเสื่อม แต่วัยรุ่นมักจะเลือกสนใจกับสื่อที่มีความรุนแรงมากกว่าสื่อที่ให้ความรู้ เพราะสื่อเหล่านี้จะมีความตื่นเต้นและเร้าใจ น่าสนใจสำหรับพวกเขามากกว่า
นี่มันคือใกล้ศอกนี่หว่า
เฮ้ยไส้กรอก
อ้าวนี่ไงใกล้ศอก
มันใกล้ศอกนี่เอง แกงส้มปลาหมึกยัดไส้กรอก
ด้วยการที่สื่อทางเลือกนั้นไร้ขอบเขตในการเผยแพร่ ทำให้ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างไร้ขอบเขต ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหรือการถ่ายคลิปเป็นวิดีโอ โดยมือสมัครเล่นที่ไม่รู้เรื่องกฎกติกา หรือจรรยาบรรณในการนำเสนอข่าว บางคนอาจเผลอไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นได้
นี่ดูคุณดูหน้าตาซะก่อน
เฮ้ยนี่มันหมูหมึกกุ้งนี่หว่า
หมูหมึกกุ้งหุ่นตุ้มมึงหมูหมึกกุ้งหุ่นตุ้มมึง
ทั้งตัวหนังสือใน Facebook ทั้งคลิปวิดีโอใน YouTube ที่มีการใช้ภาษาที่รุนแรง สามารถกระตุ้นความสนใจของเหล่าวัยรุ่นได้เป็นอย่างดี
ที่ถามว่าการเอาข่าวหรือว่าเอาอะไรที่มันอยู่ใน YouTube เนี่ยมาเล่าเป็นข่าว มันก็มีคือมัน อย่างที่บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่จะนำมาสู่ วัตถุอันหนึ่งเพื่อจะนำขยายไปอีกปมหลายๆปมถ้าสมมติว่าอยากรู้ว่ามันกำลังหนูต้องไปหาคำตอบว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนั้นที่เขาเอามาพูดอ่ะ มันเป็นข้อมูลที่จริงหรือไม่จริงคือเขาอาจจะได้รับข้อมูลฝ่ายเดียวจากใน YouTube อะ ว่าเนี่ยตามข่าวเนี่ยซึ่งมีไม่กี่บรรทัดหรอกในข่าวใน YouTube อาจจะมาเล่าใส่อะไรใส่อารมณ์ใส่ feel ใส่อะไรเพื่อให้คนดูคนฟังเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลหนูก็ต้องมีการตรวจสอบว่าไอ้สิ่งที่เขาเล่ามาหรือนำมาเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง มันคือข้อเท็จจริงหรือว่าไม่ใช่
แต่ในสื่อทางเลือกก็มีสิ่งที่ให้ความรู้กับเยาวชน หรือผู้ที่สนใจ สามารถเข้าไปรับชมกันมากมาย แต่ก็ยังได้รับความสนใจน้อยกว่าสื่อทางเลือก ที่มีการใช้คำที่รุนแรงและเร้าใจกว่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากให้พรพ่อมึงไอ้เหี้ย นะมา
ความแตกต่างระหว่างสื่อที่เป็น native media กับ alternative media เนี่ยมันน่าสนใจนะครับ จากการเปลี่ยนของ landscape media เนี่ยนะฮะก็คือภูมิทัศน์ของสื่อเนี่ยนะครับเดิมทีเดียวเนี่ยนะครับกระบวนการในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นสื่อหลัก ของการทำงานของสื่ออยู่แล้ว เช่นมันผ่านกระบวนการ gathering รวบรวมข้อมูลต่างๆเสาะแสวงหาเรื่องราวต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วมันยังไม่สามารถที่จะนำเสนอได้ทันที มันจะต้องผ่านกระบวนการทางกองบรรณาธิการ เพราะฉะนั้นนะฮะข้อมูลข่าวสารบางข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับมันไม่ได้ผ่านกระบวนการของการกลั่นกรองเหมือนสื่อที่เป็นสื่อหลัก alternative มันอาจจะเกิดขึ้นจากใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ ที่พบเห็นเหตุการณ์ หรือนึกอยากจะนะฮะปั่นกระแสอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเขาก็สามารถที่จะโพสต์นะฮะใส่ใน Facebook ได้ใส่ใน Twitter ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็น่าเป็นห่วงขึ้นทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้รับสารนะครับว่าคุณจะเชื่อสื่อที่เป็นสื่อใหม่ จะเชื่อสื่อที่เป็น alternative คุณเชื่อ Facebook คุณเชื่อ Twitter หรือคุณจะเชื่อสื่อที่คุณเคยเชื่อเขาเคยศรัทธาเขาในหนังสือพิมพ์อย่างวิทยุหรืออย่างในโทรทัศน์
อิทธิพลจากสื่อทางเลือกในเรื่องเหล่านี้จึงเป็นสัญญาณเตือนถึงผู้ปกครอง หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ที่จะเข้ามาสอดส่องและดูแลบุตรหลานของท่าน เพื่อให้เป็นไปตามครรลองต่อไป